Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, our Radiate Seminar is happening on May the fourth this year.
งานสัมมนากระจ่างของเราจะจัดขึ้นภายในปีนี้วันที่ สี่ พฤษภาคม
It'll be in Bangkok.
เราจะจัดขึ้นที่กรุงเทพนะ ครับ
So we want to personally invite you to come.
เราเองก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนเป็นการส่วนตัวเลยที่จะให้เข้ามาร่วมในงานสัมมนานั้น
Even though it's just a one-day seminar,
ถึงแม้จะเป็นการสัมมนาเพียงแค่วัน เดียว
but I believe it'll be a powerful time in the presence of God.
แต่ผมเชื่อว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ทรงพลังร่วมกันในการทรงสถิตของ พระเจ้า
You know, it'll also be a wonderful opportunity to see you face to face.
แล้วก็จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเราด้วยที่จะมีโอกาสได้เจอหน้าเจอตาทุกคนนะ ครับ
You know, God wants to strengthen us
เพราะพระเจ้าเองต้องการจะเสริมกำลังให้เราเข้มแข็งอยู่เสมอ
because He has a big plan for each one of us.
เพราะพระเจ้าเองทรงมีแผนการที่ยิ่งใหญ่ให้กับเราแต่ละ คน
So in this seminar,
ในงานสัมมนา นี้
we want to present the Word of God to you
เราต้องการที่จะนำเสนอถ้อยคำของพระเจ้ากับ คุณ
so that your heart can see the plan of God.
เพื่อที่หัวใจของคุณเองจะได้เห็นแผนการของ พระเจ้า
So that as your faith grows, your eyes will see the plan of God.
และเมื่อความเชื่อของคุณเติบโตขึ้นสายตาของคุณเองก็จะได้เห็นสิ่งที่เป็นแผนการของพระเจ้าเกิดขึ้น
So we will leave the registration link under this video.
เราก็จะใส่ลิงก์สำหรับการลงทะเบียนไว้ที่ใต้วิดีโอนี้นะครับ
We hope to see you.
แล้วเราหวังว่าจะมีโอกาสได้เจอกับคุณนะครับ
All right, so today's scripture
ข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้
is from Proverbs eleven fifteen.
อยู่ในสุภาษิตบทที่ สิบเอ็ด ข้อ สิบ ห้า
Now, I know that you might feel strange that I'm talking about this early in the morning.
ผมก็เข้าใจว่าคุณอาจจะรู้สึกแปลกที่ผมพูดถึงข้อพระคัมภีร์นี้ตั้งแต่เช้าเลย
But when we talk about the wisdom of God, any time is good.
แต่ถ้าเราพูดถึงสติปัญญาของพระเจ้าพูดเวลาไหนก็เป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นแหละ
You know, the Bible is one of the most practical books you can ever, you can ever read.
คือพระคัมภีร์จริงๆเป็นหนังสือหรือว่าเป็นเนื้อเรื่องที่คุณสามารถประยุกต์ใช้ได้มากที่สุดในโลกนี้เลย
Why? Because it is written by God who knows everything about life.
เพราะหนังสือเล่มนี้ถูกเขียนขึ้นโดยพระเจ้าซึ่งพระองค์เป็นผู้ที่รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับชีวิต
God knows what leads us into bondage and what leads us into freedom.
พระเจ้ารู้ว่าอะไรที่เราทำไปแล้วจะนำเราไปสู่การตกเป็นทาสและอะไรที่เราทำไปแล้วจะนำเราไปสู่เสรีภาพของ พระองค์
And only God knows how we can truly live the abundant life.
และเฉพาะพระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าเราจะดำเนินชีวิตที่ครบบริบูรณ์ได้อย่างไร
And only God can define correctly what it means to help other people.
และพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถจะพูดได้อย่างถูกต้องว่าการช่วยเหลือผู้อื่นอย่างแท้จริงนั้นเป็นยังไง
And so the wisdom of the Word of God
สติปัญญาจากถ้อยคำของพระเจ้า
is what we need in our daily lives.
ก็คือสิ่งที่เราต้องการทุกๆวันเลย
We all need wisdom.
เราต้องการสติ ปัญญา
And God is a source of wisdom.
และพระเจ้าก็ทรงเป็นแหล่งแห่งสติ ปัญญานั้น
You know, whether you're called to business
ไม่ว่าพระเจ้าจะเรียกคุณทำธุรกิจ
or ministry
หรือพันธกิจรับใช้
uh, or, or Any area of your life,
หรือจะเป็นด้านไหนของชีวิต ก็ตาม
the wisdom of God will give you success.
สติปัญญาของพระเจ้าจะส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จ
And so the book of Proverbs is the book of wisdom.
และในหนังสือสุภาษิตก็ถือว่าเป็นหนังสือแห่งสติปัญญา
Most of it is written by Solomon,
เพราะว่าโดยส่วนมากแล้วเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้เนี่ยโซโลมอนเป็นผู้ เขียน
who was given great wisdom from God.
ซึ่งเป็นผู้ที่พระเจ้าได้ประทานสติปัญญาให้กับเขาอย่างยิ่งใหญ่
You know, Solomon, because of the wisdom of God, Solomon was one of the most successful kings in history.
เป็นเพราะสติปัญญาของพระเจ้าจึงทำให้โซโลมอนเนี่ยกลายมาเป็นกษัตริย์ที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดในยุคสมัยของ เขา
That other, other kings and queens even looked up to him and learned from him.
ไม่ว่าจะเป็นพระราชินีพระมหากษัตริย์องค์อื่นๆเนี่ยก็เรียนรู้จากเขาแล้วก็อยากจะให้เขาเป็นแบบอย่างที่ดี
But it was not a wisdom that came from his education.
แต่ว่ามันไม่ได้เป็นสติปัญญาที่เกิดขึ้นจากการศึกษาของ โซโลมอน
It was a wisdom that came from God.
แต่เป็นสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า
However, you'll see that at the end of Solomon's life,
แต่อย่างไรก็ตามคุณก็จะเห็นว่าบั้นปลายชีวิตของโซโลมอนนั้น
he denied the wis- wisdom of God.
เขาปฏิเสธสติปัญญาของ พระเจ้า
The very wisdom that gave him success.
ซึ่งเป็นสติปัญญาที่ช่วยให้เขาประสบความสำเร็จมาตลอด
He turned away from that wisdom.
แต่ในวันนั้นเขากลับหันหลังให้กับสติปัญญาของพระเจ้า
And that opened the door for destruction in his life.
แล้วการทำแบบนั้นเท่ากับเป็นการเปิดประตูให้ความหายนะเข้ามาเยือนชีวิตของ เขา
Now, it is a loving warning to all of us.
จริงๆมันก็เป็นการเตือนด้วยความรักที่พระเจ้ามีให้กับเราทุกคน
When our heart is connected to God's wisdom,
เมื่อหัวใจของเราเชื่อมต่อกับสติปัญญาของพระเจ้าเสมอ
we will see good.
เราจะได้เห็นแต่สิ่งที่ดีเกิด ขึ้น
When our heart turns away from God's wisdom,
แต่เมื่อหัวใจของเราหันหลังให้กับสติปัญญาของ พระเจ้า
we open the door for the enemy.
เท่ากับเรากำลังเปิดประตูให้กับศัตรูของเรา
And so let us turn our hearts towards the wisdom of God always.
ดังนั้นอยากจะหนุนใจให้เรานั้นหันหัวใจของเราเข้ามาหาสติปัญญาของพระเจ้าเสมอเลย
You know, it doesn't matter how successful we are right now
มันไม่สำคัญเลยว่าตอนนี้เราจะประสบความสำเร็จมากน้อยขนาด ไหน
or how good our life may be
หรือตอนนี้ชีวิตของเรามันอาจจะดูดี
or what education and position we may have.
หรือเราอาจจะมีการศึกษามีตำแหน่งที่ดี
We always need the wisdom of God.
ยังไงก็ตามเราต้องมีสติปัญญาของพระเจ้าเสมอ
You know, the world is changing fast.
เพราะเห็นว่าสิ่งต่างๆในโลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว มาก
You know, in few months' time, things change.
อีกไม่กี่เดือนข้างหน้ารับรองว่าก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะเปลี่ยน ไป
And life is becoming more and more complicated.
แล้วชีวิตของเรามันก็จะดูมีความวุ่นวายมาก ขึ้น
But the wisdom of God always works in any time.
แต่สติปัญญาของพระเจ้าก็จะสามารถเกิดผลดีในทุกช่วงเวลา เลย
All right, so let's open our hearts to the wisdom of God.
ให้เราเปิดใจกับสติปัญญาและถ้อยคำของพระเจ้า
So Proverbs eleven fifteen here says,
ในสุภาษิตบทที่ สิบเอ็ด ข้อ สิบห้า นี้บอกว่า
He who is surety for a stranger will suffer, but one who hates being surety is secure.
บุคคลผู้รับประกันคนอื่นจะต้องทนทุกข์ แต่คนที่เกลียดการรับประกันย่อมปลอดภัย
Now, isn't it interesting that the wisdom of God covers every area of life?
คุณว่าน่าสนใจไหมว่าถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยพูดครบถ้วนทุกด้านของการดำเนินชีวิตเลย
You know, God knows how money will affect our lives,
พระเจ้ารู้แหละว่าเงินมันจะมีผลกระทบกับชีวิตของเรายังไง
how money will affect our relationships.
หรือว่าเงินนั้นจะมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของเรายังไง
And if you look at human life,
ถ้าคุณมองดูชีวิตของมนุษย์
uh, one of the source of problems in human relationships
แหล่งอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กันเอง
is not applying wisdom in the area of money.
ก็คือการที่ไม่ได้ใช้สติปัญญาเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน
You know, so many people are in some kind of financial bondage.
เพราะว่ามีผู้คนมากมายที่ตอนนี้อาจจะมีปัญหาติดขัดทางด้านการเงินบางอย่าง อยู่
Now, isn't it interesting
คุณว่าน่าสนใจไหม
that God, God's word has a lot to say about money and finances?
บอกว่าในถ้อยคำของพระเจ้าได้พูดเอาไว้เยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเกี่ยวกับเรื่องของอ่าการใช้เงิน
You know, brothers and sisters, if we want to walk in peace,
ถ้าเราเองอยากจะดำเนินชีวิตอย่างมี สันติสุข
you know, if we don't want unnecessary burdens in our lives,
ถ้าเราไม่ต้องการเห็นภาระหรือว่าความทุกข์ใจที่มันไม่จำเป็นจะเกิดเกิดกับเรา
we must apply God's wisdom in the area of finances.
เราก็จำเป็นจะต้องนำสติปัญญาของพระเจ้ามาใช้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วย
And sure, God teaches us to be generous, to be helpful to others.
คือแน่นอนอยู่แล้วว่าพระเจ้าสอนเราให้เป็นคนใจกว้างให้เราช่วยเหลือผู้อื่น
But that's always has to be on the wisdom of God.
แต่อย่างไรก็ตามทุกอย่างจะต้องตัดสินใจทำออกไปบนพื้นฐานของสติปัญญาพระเจ้า
We cannot help people just based on our feelings.
เราไม่สามารถจะช่วยเหลือผู้อื่นอยู่บนพื้นฐานความรู้สึกของเรา ได้
Or just because somebody is crying and somebody wants our pity.
หรือว่าบางคนเนี่ยเขาก็มาร้องห่มร้องไห้อยากจะพยายามทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้เรา สงสาร
Now, our heart is to love people. Our heart is to help people.
คือใจของเราเรามีหัวใจรักผู้คนแล้วก็มีความเมตตาอยากให้ความช่วยเหลือกับผู้คนอยู่แล้ว
But always, always with the wisdom of God.
แต่คุณก็จะต้องพึ่งพาสติปัญญาของพระเจ้าเสมอ
If we try to help others without the wisdom of God,
ถ้าเราพยายามจะช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่ใช้สติปัญญาของ พระเจ้า
we end up making the problem worse.
เราก็จะจบลงโดยการทำให้ปัญหาอันนั้นเนี่ยมันรุนแรงกว่าเดิม
So don't always go by feelings, go by what the Word of God says.
ดังนั้นอย่าทำอะไรตามความรู้สึกนะครับ แต่อยากจะให้เราทำตามทุกอย่างที่ถ้อยคำพระเจ้าสอนเรา
And particularly, uh, in this context, talking about money.
โดยเฉพาะในบริบทตรงนี้ได้พูดถึงเรื่องของการเงิน
Now, see, the scripture is very clear here.
ตรงนี้พระคัมภีร์พูดเอาไว้ชัดเจนมาก
He who is a surety for a stranger will what? Suffer.
บอกบุคคลผู้รับประกันให้กับคนแปลกหน้าก็จะต้องทนทุกข์
And, uh, we see this, uh, we see the examples of this in our lives.
เราก็ได้เห็นตัวอย่างตรงนี้เกิดขึ้นในชีวิตของเราด้วย
We know So many people who are in financial trouble today.
เราเองก็รู้จักหลายๆคนที่ตอนนี้กำลังประสบกับปัญหาทางการเงินอยู่
Not because of their own debt,
ไม่ใช่เป็นเพราะว่าหนี้สินที่เขาสร้างขึ้นมาเอง
but because they became a surety for their friend or their, or their family member or, or someone close to them.
แต่จะเป็นเพราะเขาไปรับประกันให้กับเพื่อนของเขาคนในครอบครัวหรือคนที่เขารู้จัก
You know, think about this. This was written <laughs> thousands of years ago.
แล้วตรงนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้เขียนเอาไว้ประมาณเป็นพันพันปีแล้วอะ
And, and, and yet it, it uh, rightly exposes the problems in our world today.
แต่ก็ยังเป็นการพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในยุคสมัยของเราทุกวันนี้ ด้วย
You know, many people are in trouble.
หลายๆคนก็กำลังเจอกับ ปัญหา
And, and even in the Christian society,
แม้แต่ในสังคมของคริสเตียน เอง
you know, in order to help a brother or sister in Christ,
ในการที่เราจะช่วยเหลือพี่น้องในพระเยซู คริสต์
uh, we, we guarantee for them, we are a surety for them, and we get in trouble.
บางครั้งเราก็ไปรับปากรับประกันอะไรให้กับเขาและในที่สุดเราก็เจอกับปัญหา
And sometimes we support their lack of uh, uh, discipline in the area of finances.
และบางครั้งการที่เราไปรับประกันให้กับเขาหรือช่วยเหลือเขาทางการเงินเรากำลังไปสนับสนุนการที่ตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้แสดงความรับผิดชอบกับการใช้สติปัญญาของพระเจ้าในด้านการเงินเลย
Now, now this may sound harsh, I know,
ตรงนี้มันอาจจะฟังดูใจร้ายหรือเปล่าผมรู้
but it's the truth.
แต่มันก็คือความจริง
There are many people
มีผู้คน มากมาย
who don't apply the wisdom of God in their financial life.
ที่เขาไม่ได้ใช้สติปัญญาของพระเจ้าในเรื่องของการเงิน
All right? And they are not disciplined in their financial life.
และเขาเองก็ไม่ได้ฝึกวินัยตัวเองในเรื่องของการบริหารจัดการการเงิน
And so they go from debt to debt to debt to debt.
มันก็เลยทำให้เขาเหมือนสร้างหนี้ก็สร้างหนี้สินอย่างต่อเนื่องอะ
And sometimes if you don't use the wisdom of God,
และบางครั้งถ้าเราเองไม่ได้ใช้สติปัญญาของ พระเจ้า
you become a partner in their debt.
การช่วยเหลือของเราเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่เราไปเป็นหุ้นส่วนหรือสนับสนุนการเป็นหนี้ของเขา ก็ได้
Now, that will not help them, that will not help you.
ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรที่ดีกับเขาและมันก็ไม่ได้เป็นประโยชน์ที่ดีกับคุณเหมือนกัน
And so the Bible is clear here.
ตรงนี้พระคัมภีร์ก็พูดเอาไว้ชัดเจน
And don't be a surety for anybody.
ว่าอย่าไปรับประกันให้กับใคร
If you want to help them,
ถ้าคุณอยากจะช่วยเหลือเขา
get the wisdom of God
ก็ยังไงใช้สติปัญญาของพระเจ้าไป ด้วย
and help in other uh, better ways.
หรือว่าอาจจะช่วยเขาในทางอื่นที่อาจจะดีกว่า นี้
But never be a surety.
แต่อย่างไรก็ตามอย่าไปเป็นผู้รับประกันค้ำประกันให้ ใคร
And by the way, I challenge you to read the book of Proverbs. This is not the first time the wisdom of God mentions here.
ผมเองก็หนุนใจให้คุณอ่านจากในหนังสือสุภาษิตนะครับ เพราะว่าในข้อนี้ไม่ได้เป็นข้อเดียวที่พูดถึงเรื่องของสติปัญญา พระเจ้า
You know, uh, uh, there's some people, like I said,
ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่ามีบาง
um,
คน
they're not responsible in their financial life.
เขาเองไม่ได้แสดงความรับผิดชอบกับการบริหารจัดการการเงินในชีวิตของเขา เลย
So they don't need a surety.
เขาเลยไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกับมีใครไปรับประกันให้นะ
They need discipline. They need the wisdom of God.
จริงๆแล้วการที่เราเนี่ยจะไปช่วยเขาค้ำประกันเนี่ยเรามาหนุนใจให้เขาทำตามถ้อยคำของพระเจ้าใช้สติปัญญาในด้านนี้ดีกว่า
Now, I'm just telling you <laughs> what the Word of God says.
ผมเองก็แค่บอกกับคุณกับเกี่ยวกับสิ่งที่ถ้อยคำของพระเจ้าได้พูด ไว้
You know, I'm telling you, we can be, we can be blackmailed, uh, you know, emotionally by people around us.
คือแน่นอนนะครับบางครั้งเนี่ยผู้คนเองก็อาจจะเหมือนแสดงความรู้สึกตรงนั้นตรงนี้ทำให้เราเองเหมือนต้องสงสารเขาอะเหมือนเราเองก็โดนแบล็กเมล์เหมือนกัน
And, and, and we feel guilty if we don't help people.
และเราก็รู้สึกว่าถ้าเราไม่ช่วยเขาเนี่ยเราก็รู้สึกแย่รู้สึกผิดอีก
And, and, and they say, well, you know, uh, Christians have to love one another.
แล้วเขาก็จะบอกว่าอ้าวเป็นคริสเตียนมันควรจะรักซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ หรอ
We have to, we have to help one another.
เราจะต้องช่วยเหลือกันและกันไม่ใช่หรอ
Yes,
ใช่ ใช่
yes, but not without the wisdom of God.
แต่ไม่ใช่ว่าช่วยโดยไม่พึ่งสติปัญญาของพระเจ้านะ
And this is not just in finances, in every area.
ตรงนี้จริงๆไม่ใช่เฉพาะในด้านของการเงินรวมไปถึงด้านอื่นๆด้วย
Right? Let me give you another example.
เดี๋ยวผมอยากจะยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งให้ฟังนะครับ
Um, if there is a, if there is a woman in, in, in trouble in their life,
ถ้าเกิดว่ามีผู้หญิงบางคนที่เขากำลังเจอกับ ปัญหาใน
you know,
ชีวิตอยู่
it is, and, and they're married, for example,
แล้วอย่างยกตัวอย่างว่าเขาแต่งงาน แล้ว
it is not good for another man who is not her spouse to try to help them in every way.
มันก็คงจะไม่มีประโยชน์หรือว่ามันจะไม่มีอะไรดีๆเกิดขึ้นถ้าผู้ชายอีกคนนึงมาพยายามช่วยเหลือเขาซึ่งผู้ชายคนนั้นก็ไม่ได้เป็นสามี ของเธอ
Uh, it, it can lead to trouble.
เพราะมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาอะไรที่ใหญ่โตตามมาก็ได้
Right? So the best way
วิธีที่ดี ที่สุด
is to find another woman who can help them.
คือคุณจะต้องหาผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่จะสามารถช่วยเหลือเขา ได้
You know, so we must protect each other
เราจะต้องคอยป้องกันซึ่งกันและกัน
by bringing help with the wisdom of God.
โดยการนำความช่วยเหลือเข้ามาหรือว่าไปถึงคนคนนั้นด้วยสติปัญญาของ พระเจ้า
Now, if you can, and you can help others financially,
ถ้าคุณสามารถที่จะช่วยเหลือคนคนนั้นในเรื่องของการเงินได้
help them
ก็ช่วยเขาเถอะ
uh, with no motivation to, to, uh, to get it back.
แต่จะต้องช่วยเขาโดยที่ไม่ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน
You know, that's better.
อันนั้นมันน่าจะดีกว่า
Which is if you are able to do that.
นั่นหมายความว่าถ้าคุณสามารถที่จะทำได้
Right? But if you're not able to do that,
แต่ถ้าคุณไม่สามารถที่จะทำได้
then pray for them, encourage them,
ก็อธิษฐานเผื่อเขาหนุนใจ เขา
you know, lead them to the Word of God.
นำเขามาดูในถ้อยคำของ พระเจ้า
You know, but, but signing a guarantee for them is not the solution.
แต่การที่คุณไปค้ำประกันให้กับเขามันอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดเสมอไป
It's not my opinion.
ไม่ใช่ความคิดเห็นของผมเอง นะ
It's what the wisdom of God tells us.
แต่นี่คือสิ่งที่สติปัญญาของพระเจ้าได้สอนเรา
Well, I hope that you will receive this with an open heart today.
ผมก็หวังว่าคุณจะเปิดใจรับเอาถ้อยคำของพระเจ้าด้วยด้วยหัวใจที่แบบว่ายินยอม
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for your wisdom.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับสติปัญญาของ พระองค์
We thank you
เราขอบคุณพระองค์
that you have given us your love
ที่พระองค์เองได้ให้ความรักของพระองค์กับเรา
and your wisdom
และสติปัญญา ของพระองค์
so we can love and help others
เพื่อที่เราเองจะสามารถรักและก็ช่วยเหลือคนอื่นได้
According to your wisdom.
เป็นไปตามสติปัญญาของ พระองค์
Oh, we thank you for this day.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับวัน นี้
Thank you that your wisdom will lead us and guide us.
ขอบคุณที่สติปัญญาของพระองค์จะนำทางเราและชี้ทางให้กับเรา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen. God bless you. Have a good day.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆในวันนี้